เฮ้ย อยากทำคลิปเว้ย แม่งไม่ได้ทำมาเป็นอาทิตย์แล้ว อีกวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียน อ่ะ นะ มีภาพเด็ดๆไหม มีเยอะ อยากจะทำภาพนะ มาเลยเว้ย อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ได้มีภาพแบบเนี้ยมีแต่ภาพแบบเนี้ยใครมีปัญหาบอกได้ โอ้อะไรเดี๋ยวภาพอะไรเดี๋ยว ดูแต่ละอัน แต่ละอันดูภาพดิมันช่างโอ้โห นิ่งเหลือเกิน มันน่าจะขยับได้สักนิดสักหน่อยนะ มันน่าจะดูดีกว่านี้นะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่รู้เลยทำยังไง ดีแหละไอเดียเลย yes do อ่ะ แล้วทำคลิปนี้เลยดีกว่า กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับผมสำหรับAdobe Premiere Pro CC 2015.2 นะครับ นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำ ภาพสองภาพนะฮะให้ดูนะครับผมว่าที่ผมเปิดเมื่อกี้เนี่ยคือ ผมบอกว่าภาพเนี่ยมันอะไรนะมันนิ่งไปผมอยากให้มันขยับได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีก็จัดไปครับผมเตรียมภาพไปแล้วนะฮะนี่ภาพน่ารักน่ารักนะฮะ นี่อีกุอโนเนะนะมึง <laughs> เสร็จตรูแน่ นะครับ เสียงรู้เสียงรู้ โอเคเดี๋ยวลองมาทำกันเลยดีกว่าครับมา อีก เอาไม่หมดอะ เอฟเฟกต์ อ๋อลืมไปต้องเอาได้แค่ภาพเดียว <laughs> มาไปที่ video effect ครับไป effect control ครับแล้วก่อนหน้านั้นนะครับมันอยู่ภาพนี้นะฮะ คุณคลิกไปที่ภาพภาพหนึ่งนะฮะนี่แล้วก็ไปที่ effect control ครับ ย้ำนะครับว่าคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้มันไม่ได้ครับผมเนี่ยมันมาคลิกปุ๊บก็มาอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ย คลิกปุ๊บก็มาอยู่นี้นะฮะคุณแนะนำคลิกตรงนี้หนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ไปที่ Effect Control ครับ Position เปิดแม่งเลยนะฮะ แล้วเราก็คลิก ดับเบิลคลิก นะมันมาแล้วนะฮะ แล้วกด Enter ครับ ให้มันหยุดไปนะฮะที่เราให้กด Enter เพราะว่ามันจะได้มีอีกตัวหนึ่งมาโอเค เอาใหม่นะฮะ หยุดหยุดหยุดนี่ลากเลยฮะจับมันลากมาเลยนะฮะ ผมอยากให้มันไปทางขวาก็เลื่อนทางขวาถ้าผมอยากให้ไปทางซ้ายก็เลื่อนทางซ้ายถ้าผมอยากให้ขึ้นข้างบนก็ไปข้างบนถ้าอยากให้ไปข้างล่างก็ไปข้างล่างจะออกเฉียงใต้หรือจะอะไรก็เรื่องของคุณเลยครับคือ สิทธิ์ของคุณนะครับผมคือผมชอบให้มันไปทางขวานะครับก็เอาไปทางขวาแหละ โอเคเอาละได้มาแล้วสองมุมนี่สอง นี่เราก็ขยับมา นะฮะนี่ไหมฮะขยับมันแล้วนะฮะ นี่เราลองมาทดสอบดูนะฮะ <laughs> ขยับได้แล้วมาอีกภาพหนึ่งก็ได้ มาโอเค Effect Control เหมือนเดิมครับคลิก Position ครับผมโอเคแล้วคลิก double click สองครับ double click ครับ Enter แล้วก็หยุด Effect Control แล้วก็ไปที่ภาพภาพนั้นนะฮะ ภาพภาพนั้นครับภาพภาพนั้นครับภาพภาพนั้นครับ Effect Control ครับ ลากครับลากเลย ติดแล้วนะครับผม เรามาดูดีกว่า เลื่อนได้แล้วโว้ยภาพกู เลื่อนได้แล้ว โอ้นะฮะ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังสงสัยอยู่ก็ถามผมได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำอีกรอบนึงนะฮะโอเคไปอีกเฟรมหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ดิ สเกลเลยสเกล ไปที่ Effect Control เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกขวาเอ้ยคลิกซ้าย คลิกซ้ายหนึ่งที อ่ะมาแล้วเปิด position เหมือนเดิมนะฮะ ไปที่เฟรมนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกครับ Enter ครับ หยุดครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ลากเลยครับ ติดแล้วนะฮะแม่ผม อันนี้บางคนอาจจะทำแบบอื่นได้นะผมชอบทำแบบเนี้ยนะฮะ นี่มีปัญหาเนาะโอเค นะฮะ โอเค เราลองกันอีกรอบนึงนะฮะ ติดแล้วนะฮะ โอเค เราลองภาพนี้บ้างนะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ คลิกหนึ่งที แล้วไปที่ Effect Control นะครับ Position เปิดแม่งเลย แล้วก็คลิกขวาได้คลิกซ้ายเอ้ย ดับเบิลคลิกไป Enter ครับ ปุ๊บหยุดนะไปนี่มันอีกรอบนึงแล้วก็ลากเลยฮะ ผมเอาตรงนี้บ้างตอนออกเฉียงใต้ไม่เอา อยากได้แบบนี้น่ะมันจะขึ้น2อันแบบนี้นะฮะ ลองเลื่อนดู นะฮะ เลื่อนมาอย่างนี้เลย นี่แหละครับ นี่แหละครับทำให้ภาพมันเลื่อนได้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ อันนี้เป็นสันนิษฐานของผมนะฮะ ภาพนั้น ขยับได้ครับ <laughs> เลื่อนได้ด้วยนะเลื่อนซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะฮะ คือผมจะให้มันหมุนยังไงก็เลื่อนมันเลยครับ ไม่ใช่ละ เล่นเยอะไปหน่อยละ เฮ้ย0 0 กลับมาเหมือนเดิม นะฮะก็ โอเคนะฮะนี่อยู่นี้นะฮะ นี่แหละครับก็คือการทำให้ ภาพมันเลื่อนได้ครับผมทำให้ภาพมันเลื่อนได้อัตโนมัติ อย่างเช่นแบบนี้ฮะเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปเลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลื่อนไปนั่นแหละเลื่อนไปเลยไม่ต้องมาอาย ดีมากแม่งเพื่อน แต่ก็ชอบนะเลื่อนแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็ชอบให้มันเลื่อนแบบนี้นะฮะไม่ชอบให้มันเลื่อนแบบตุ๊ดๆไม่มีหรอกครับ ถ้ามีก็ไปหากันเอาเองแล้วกันนะครับเห็นไหมฮะเลื่อนไปมานะฮะด้วยความพริ้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ ผมสามารถปรับได้นะครับว่าให้มันอยู่ตรงไหนนะฮะเพิ่งมารู้เมื่อวานนี้เอง <laughs> ทำ AV มาครับผมก็เลยแบบมารู้ที่หลังนะครับว่าทำยังไงนะครับผมโอเคครับก็จบคลิปไปเลยนะครับผมถ้าหากว่ามีใครสงสัยก็ถามผมได้นะครับผมครับสวัสดีครับ